เอ่อสวัสดีครับ ผมชื่อนายปวริศเขียวน้อยเอ่อเลขที่หนึ่งศูนย์แปดอยู่ห้องสปคหกหกขีดหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการย้ายข้อมูลข้ามชีตแล้วก็ย้ายข้อมูลข้ามไฟล์นะครับ อย่างแรกก็มาที่ตารางกำหนดข้อมูลเราก่อนเลยนะครับ ตารางกำหนดข้อมูลนะครับ ตรงนี้ผมจะตั้งไว้เท่ากับ car นะครับกำหนดเป็นรถ แล้วเราก็มาชีตที่สองชีตที่สองกดที่ data data validation นะครับ ก็เข้าไปที่ list ส่วน source ก็จะไปที่ชีตหนึ่งนะครับ แล้วก็ลากคลุมตรง car เราเมื่อกี้สามตัวนะครับ ชื่อรถ กดโอเคก็จะได้เนี่ยครับ choice ที่มันเป็น list ชื่อ รถที่เราต้องการนะครับ ส่วนราคา ราคาเราใช้สูตรเป็นเท่ากับ v look up นะครับ กดไปที่ บี สอง นะครับ จากนั้นใส่ลูกน้ำกลับมาที่ชีตหนึ่งอันนี้ทีนี้ลากคลุมทั้งชื่อทั้งราคาเลยครับ เสร็จแล้วก็ กด enter ครับ ทีนี้ก็จะได้ราคาของแต่ละรถออกมาแล้วนะครับ เมื่อเปลี่ยนชื่อรถราคาก็จะเปลี่ยนตามด้วยนะครับ ทีนี้มาถึงการย้ายย้ายข้ามไฟล์นะครับ ขั้นตอนที่เราจะย้ายข้ามไฟล์ก็คือ สำหรับชื่อรถนะครับ เราสามารถก๊อปมาได้เลยนะครับ แล้วกดวาง เราก็จะได้ชื่อรถที่เป็น list นะครับ แต่เป็นการย้ายข้อมูลข้ามไฟล์นะครับ ส่วนราคา เราก็ใช้สูตรคล้ายเดิมเลยครับ ก็คือ v look up วงเล็บนะครับ แต่อันนี้จะเนี่ยกดเหมือนเดิมนะครับ ใส่ลูกน้ำกลับไปที่ไฟล์เก่า กดเหมือนเดิมนะครับ ชื่อแล้วก็ราคา ใส่ วงเล็บปิด กด enter ทีนี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการย้ายข้อมูลข้ามไฟล์ นะครับ ก็จะเหมือนกับการย้ายข้อมูลข้ามชีตแล้วนะครับ วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ